สอง
สวัสดีครับมื้อนี้กาสีมา
ครับ
ไม้กูดเด้อครับ
ไม้ไม้กุดเด้อครับไม้
มาหาปลาบอด
หาปลาวอดครับ
บ่ได้
อ่า
อืมพักมือนึงนะครับบ่ได้มา
มาหาปลากัดวอดนะครับ
เอาทีนึงบอดด้วยครับมันมีเอากบอีกแล้วปากตักเลย
อืมเอากบเอาเขียดเนาะแปลกมันแต่กบกับเขียด
ได้ได้
ครับมาช่วงค่ำคือเก่าครับ ช่วงค่ำรู้สึกว่าปลากัด
จะเขาวอด
อยู่วอร์ดนี่จะเข้าวอร์ดดีครับจะบ่ค่อยพลาด เข้ามารอบค่ำ อยู่ช่วงครับช่วงกลางๆแล้วเขาก็ย่างมาเรื่อยๆเนาะ อันนี้มาหาไทย ไทยกุดได้ครับ
เบิ้งช่องนี้ได้แท้ เฮ้ยได้อีหลี
หืม
บอกแล้วได้แท้
โอ้ตัวบักใหญ่ อื
<laughs> เป็นคือยังมือนั้นเลย
ม
ช่องนี้ได้แท้
ช่องประกัดบ่
แม่นครับ
โอ้
ไว้ไม้ครับ
ไม้แตกครับแย่งไม้ครับพันแป๊ก โอ้ประกัดแตกครับลูกทุ่งครับ
ตัดช่อง
อยู่น้ำช่องที่มีหยานบ่
แม่นครับ
ได้แท้มันวะได้อีหลีวะ เทพอีหลีวะ หาวอร์ดน้ำเฮา
ลอดช่อง ลอดช่องลอดช่องขนม ขนมลอดช่อง
พันแป๊กได้แต่เขียดกับปลากิมกับปลามัดเนาะ อืมมื้อนี้ขอแก้มือแน่มันบ่ นอนบ่หลับมันบ่ได้แต่เขียด
แม่นครับ
หมูได้ปลากัดเจ้าของได้เขียด อืม ระวังหอยน้ำเด้อหอยบาด
มันมีต้องได้แหละ
ตีนบาดนี่เด้อ
ได้เนี่ยมือนี่
เออ
นั่นบ่ได้ ได้ได้ได้
มื้อนี้ขอได้แน่มื้อนี้พันแป๊กว่า ครับเข้ามา ถ่ายกุดครับมาหาวอร์ดป่านะครับรอบค่ำมันจะเข้าดีครับ เอาเสื้อขึ้นใส่ข้างในเออสุดเกงอ่ะ เออมัดพร้อมบู๊ย
เบา เบาห้อมดี
ซึ่งรวมหมด
บ่าวห้อมดีอืม
<laughs> มึงมึงช่องนี้สิได้แน่นอน
อืมคือสิมั่นใจแท้
แต่ก็ประมัดมือนี่
ได้
มันเนาะ
เป็นมุมครับ
ขอเปลี่ยนบ่
ผมเดี๋ยวถ้าตัวนี้มา
บ่ได้ได้ประมาณได้มุม
นั่นบ่เอาเอาประมัดอีกแล้ว เอามาหาวอร์ดน้ำครับยำน้ำ อันนี้ท้ายคุดครับ
ขนมลอดช่อง
ที่การหาปลาพันพุ่มจัดสอนไปเลยบ่ หาวอร์ดน้ำไม่ได้พุ่มเลย ปลาวอร์ดงามๆครับสีนี่บ่ตกเลยครับ ปลากิม พันแพ็กจะเน้นบอร์ดว่าพันแพ็ก มารอบค่ำๆครับ ห้าโมงกว่า อืมเจออีกแล้วบ่แต่ปลากิม ปลามัดครับ
โอ้โหวอด
ใส่หวอดยัง
วอดปกินล้านเปอร์เซ็นต์
เอาลองหาเบิ่งดู
โอปกินแบบประกัดครับ
ยำเบิ่ง
ไปมาทางนี้แป๊บ
เจอหวอดแล้วครับ
โอ้ยดู
ตอนรอบๆตอนรอบๆกระเทียมเป็นปลากัด หวอดงามอยู่เด้มันหัน โอ้เจอวอดเจอวอดปุ๊บมุม ทีทีวังวอดนี่ นี่มันบ่นี่ เห็นบ่นี่ไหม
อุ้ยอุ้ยทางไหนทางไหน
แป๊กแป๊กมาถีมาบังวอดนี่ถีมารัดบอกนี่ถี
เร็วเร็ว
ถี
แป๊กแป๊กไปทางนี้แป๊ก
พ่อมึงอีเส
ทางนี้ทางนี้
เจอวอดครับเจอวอดครับเดี๋ยวเดี๋ยวทายงามก่อน
นี่นี่นี่ ดักไว้ดักไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวอีกหนึ่งไว้อีกหนึ่งทัก
ตากล้องเห็นตัว
ตะกล้องเข็นวอร์ดครับตาดีตาดี วอร์ดปะปะกัดแน่นอนครับ วอร์ดขาว
เพราะว่าวอดเมื่อกี้มันสิเป็น
อุ้ยอุ้ยบอลอยู่บอลอยู่อยู่ใต้บอร์ด
เอาเลยครับ เดี๋ยวขอใส่มือ
ถีมาบางที มาดักเร็ว ไม่รู้ว่ากล้องเห็นบ่นี่
มอง
เอาผมดักไว้
สอนเลยใส่มือบ่ได้ดอกบ่อยู่แต่มันบอลอยู่ใต้บอร์ดอยู่หันเอาลองมือใส่มือ
ว่าอยู่ไสครับ
นี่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 บอร์ดดีไหมขาวๆดีไหม
มามี
เอาเอามึงครับ สอนเลยสอนเลยสอนเลยบ่เขาบ่เขา
เขาบ่ ซ้อนซ้อนซ้อน
โอ้มันกว้างมันกว้าง
ไม่แตก
แตกครับหวอดแตก โอ้ บ่เห็นตัวนี่เสียดายครับหวอดบ่งาม
อยู่เลิกโพดครับ
มันอยู่ลึก
โว้ยเกลียดตัวบักไง
เอาถือว่าเป็นนี่ไม้ดีครับเจอสองวอร์ดแล้ว โอ้เสียดายครับเสียดาย มันหันยังอยู่ใต้วอร์ดอยู่เลย เห็นหอดโต
เสียนจะมามัดสักหน่อย
มือกล้องเขาก็เห็นวอร์ดนะครับ
ว่า
เสี้ยนประมัดดิ ต้องส่องหาดีๆ
นี่มันกัน มา สักหน่อย
ประกัดเออลูกปลาต้นนั่นน่ะ ลูกประกัดต้นเนี่ย เนี่ย เจอแล้วเอาลองหาเบิ้ง มีลูกก็ต้องมีพอ
มีพอมีแม่
อืมพอต้องมีแม่
ห่วย
อ่าพันแปลกเลยลูกประกัดอีกแล้วครับ
ไม่ได้ดูเลย
บอดบัวลายขึ้นมือนั่นเนาะ มองเขาไปลงยังหลายเนาะ
แม่ผมได้แล้ว
หืม
ผมว่าแล้วมันต้องแลนหนีผมจำได้
บ่ คือ
ผมเห็นห้อยมันแลนมากครับ
โอ้กี่โมงเดียว เออกี่โมงวะแป๊ก
โอ้จริงเมื่อบอก
โทษครับ
นับอ่านเลยคุยสลับคุย
ไปจะเก็บขาวด้วยครับ
อืม โอ้ยังสวยครับ
หาง
หางลายหางใบโพ
ผมเห็นมันแลนออกมาตั้งแต่ผมสอนแล้วครับ
โอ้ยแป๊กคุยบ่แป๊ก
โอ้ยคนนี้
อืม
โอ้ย
มันไม่คนละตัวบ่
อืม
โอ้ยใครก็ได้ลูกหลายเลยเหรอ
ไอ้ยา
สอนแต่ละเทีย ใส่ได้ประกัดใส่ดูกลาง
หาตัวเงี้ยหาตัวเงี้ยเฮา
แม่ให้ไปไม้มองหันป้าครับ
มองเก้าบ่ หาปักมองวอดบ่ ปะปะขยับขยับวอดบ่หลายปานใดครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอยู่ช่วงเก่าๆช่วงที่เห็นวอดได้หลายครับ ย่างไปเลยบ่ โอ้วอดมันหันไหมครับ สามารถดักกันหลายๆคน ถ้าป่าบ่ตื่นเฮาเฮาไป เฮาเข้าไปไกลมันเกินไป ทั้งๆที่เห็นโตปลาอยู่เมื่อกี้นี่เสียดายครับ แป๊กก็พี่แป๊ก
นี่ผมก็จะมาหาหวอดปลากิมให้ดูนะครับ
อืม บ่ประกัดบ่หาบ่
ไม่รู้ครับ ว่าสิเป็นปลากัดหรือปลากิม ถ้าเป็นปลากัดเราปล่อยนะครับ
มา เสียไปกินไปเลี้ยงกัดมันเถอะ
แม่นครับ ไม่ถึงสวยงาม
<laughs>
มึงลองนี่ผมได้แน่นอน แต่แมงมุมครับ
เออ เราหาไปเรื่อยครับหาบอร์ดไปนั่มซอนไปนั่มครับ
นี่สิมาเด็กน้อย เว้ย
บรรยากาศครับ เสียงนกเสียง สัตว์นะครับธรรมชาตินะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ
มีหวอดบ่
ใครเคยเลี้ยงปลากัดนะครับเห็นบรรยากาศนี้แล้วโอ้ยคิดฮอดสมัยเก่าเนาะ ได้ตอบคอมเมนต์ครับ เอฟ ซี ครับโอ้ อยากกลับบ้านเด้เออคิดฮอดบ้านนะครับเห็นบรรยากาศการหาปลากัดป่า อยากเลี้ยงปลา ปลากัดป่าบ้านเฮามีเอกลักษณ์ครับมีเอกลักษณ์ที่สวยงามมีสีที่สวยงามครับ ฟอร์มไม่ปลามั่นใจเนี่ยโอ้สีนี่ครับ
สงสัยมีการสอนแบบผมว่ามีหวอด
งามครับ
อ่าไม่ได้อะไรเลย
เอาเริ่มจะ มองนี้ว่าเขาหาบอร์ดว่านนี่ไป
แม่นับ
ก็ยังอยู่ช่วงท้ายๆอยู่เนาะ ช่วงท้ายๆอยู่ครับ
ไม่เห็นหวอดสุดหนึ่ง เห็นหวอดสุดสอง
อุ้ยเร็ว
หืม ได้และบ่งามบ่ ไปกิมบ่
โอ้ปวดบ่นี่
โอ้เดี๋ยวเอิ้นนะเอิ้นนะเอิ้นนะถ่ายนะถ่ายนะ อืมสีไหม ถ่ายได้ถ่ายได้แป๊ก
วันอยู่
บอลอยู่บ่ บอลพร้อมถี ให้พันแป๊กได้บ่บอลนั่น
ผมอาจจะเห็นหวอดเพื่อมันก็ได้
เดี๋ยวไปบอลพันแป๊กก่อน ไปดัก มีทางออกบ่แป๊ก
ไม่ดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออบ่มีบ่มีดักไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว หัวเราะ
แมน เต้ก็สอนเบิ่งก่อน สอนมึงก่อน มันบ่แมน
เอาเห็นตัวความมาหันเอาลองมึงดู
มันบ่อนเนี่ย
เออมันบอลอยู่เออบอลบุ๊บบุ๊บบุ๊บอยู่ฮะ
เฮ้ยมึงบอดบ่อี
แป๊กดักลงหันไว้
ตะกิมมาเนาะบอดจังสิเออดินของมันอยู่วะ
ปลากัด
โอ้
เด้แล้วว่าบ่แม่น แต่ว่าหางหาย
อืม
เฮ้ยตรงนี้ปลาตัวนี้ก็นั่นแป๊กสอนมึง
กัดกันบ่
มันอาจจะกัด
กัดกันนี่นี่ ใส่ใส่หางทางเสีย อือหางหายนะครับ
ขาดเบิดเลย
ขาดแนวนั้น
มันตัวใหญ่กันมันบ่ครับ
แต่มันผิดวิ่งมันกระขาทั้งคู่
โบมันไปถือวิ่งเนี่ยมันหันมันสอนอยู่กลางวิ่งนี่เนาะ เออลองหามึงยำเบิ้งยำคือเสียทีมันหันไหม
หาขาดประตูหนึ่ง
อือหาง
ตัวใด
ตัวมันหันละ
ก็บ่เห็นวะ โอ้นี่บ่
มันคือขาดมันคือขาดด่วนนะสั่นนี่มันกัดกันแต่
ไม่มีครับ
นี่ครับ อ้าวได้หนึ่งแต้มแล้วเป็นยังไงแต้มในห้อง
ตัวหาขาด โอ้ เด็กห้างขาด
ผมแม่น
เจอบอลบ่
ใช่ไหม
บอลคือแตกแต่ว่า เอาลองมึงดู
ไปเลยเลย
บอกเลยสอน
สอดมึงสอดมึงสอดมึงอีกกระเทียมมันเรื่องทาง มันจะเหยียบแล้วมั้ง นะครับเจอบอครับ เจอเขียด ผ่านแป๊กได้หนึ่งแต้มแล้วครับอ้าวถือว่า โอเคนะครับเจอบอดแล้ว
อุ้ย ก็ยังหัวเลยครับ
แส
สองอันเลย
สองบอดเลยบ่
ว้าว
สาม
สามบอดเลยบ่
สามแล้วไม่กี่
ใส่ครับ นี่ครับบอดหนึ่ง
ผมเห็นคือกันละ แม่น
เออ
นี่มัน
อุ้ย
อุ้ยป่าเมีย
พุ่มพุ่มพุ่ม มีอีกขวาหนึ่งมีอีกขวาหนึ่ง
ใส่บอดป่าเมียใส่ใส่ใส่ โอ้สวยครับ
ผมแม่นผมแม่นบอด
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอยู่นี่สามบอดปุ่นนะใส่อีกบอดหนึ่งเพิ่ง
นี่ครับ
ใส่สี่ก้อน เอาลองมือ สอบเลยแป๊ก แต่แม่ตัวบงเย่วางหัน อุ้มได้
มาเบิ่งก่อนนี่ครับว่ามันสิพลาดหรือบ่พลาด
เด็ดเล่นบ่
แม่นครับ นี่ สวดสางใหม่ๆเลยครับ
อืม สวยครับเอาลองดูครับ ใส่มือเล่นบ่
แม่นครับ
มั่นใจบ่
ใจพันทีป่ะมันใจพัน วัดใหม่ๆเลยเด้นี่ โอ้คือประมาทแต่ทั้งขางก็ออกได้เล่น
วอด สอนเลย
เดี๋ยวเนาะ ว่าอีปูบ่เนาะ
ห่วยห่วยปูก็มี
นะครับ
อุ้ยเร็ว
เอาโอ้
ไม่พุ่มสิมันกูไอ้บ่ได้เด้
คือมานถูกว่ะโอ้หางไล่
ไปเก็บเขา
บ่หาบ่แล้ว
อือหือ หาวอดน้ำตัว จะงาม โอ้สวยครับสวย
ว่าที่ไส
โล่
แปลกยังไหมเลย
โอ้ยังหมายแล้วครับยัง
เฮ้ยวอแตกพ่อแม่น
ฮะ เอาสอนเลย วอดที่ปูอีกวะ
ออกค้างแล้ว โอ้ยบ่มาเลยเด้อครับมื้อนี้
มือหลังใส่ส่งตัวนี้ใหญ่กว่านี้เด้อ ใส่ส่งตัวใหญ่กว่านี้เด้อกับเสือ
ลูกว่าแป๊กแป๊กลูก
เจอลูกครับเจอลูก
ถ้าผมได้เออ
ไป มาตอนช่วงค่ำๆครับ มันจึงบ่ฮ้อนครับโทรศัพท์ จึงบ่ตัดนะครับจะได้วิดีโออย่างต่อเนื่องครับ
ได้แท้ บอกแล้วได้แมงมุม
เรียวๆให้ครับบรรยากาศการหาปลา ปลากัดป่าอีสานนะครับปลากัดป่าอีสานนะครับ อ่าเราจะ หาปลากัดป่านะครับ เอาฟอร์มดีๆครับตัวใดที่เราเพาะพันธุ์ได้เราก็เอามาปล่อยคือเก่าครับบ่ให้บ่ให้สูญพันธุ์ครับ หรือตัวใดที่ เราเบิ่งแล้วว่า มันโตช้านะครับมันกินอาหาร บ่คือกินอยู่ธรรมชาติเราก็เอามาปล่อยครับ
ปวดครับแต่ว่ามัน แต่ว่ามันหมองข้างนี้หลายครับสอง
แม่น
ฮะ
ผมเห็นโคตรพ่อโคตรแม่วอด
โคตรพ่อโคตรแม่วอดจังเลยเนาะ
ประมาณ
เอาขอดูหน่อย สุดยอดวอดบ่
โคตรวอดเลยเหรอครับ
ใส่ครับ
<laughs> สุดยอดเลย
น่าจะปักกิ่มว่ะวอดไงปะเนี่ย
ถ้าถ้า
เอาลองมือ
ถ้าเบิ่งผมครับ ได้ประกันนี่ผมอึ้ง เอ้าได้ประกัน
เอ้า วอดประกัด ป๊าดวอดบอกไง
โอเค
อืมสวยครับ
บะแดงครับ
ประกัดแดงครับลูกทุ่งอีสานครับ อืมปลากัดหวอดสวยๆครับ
เหมือนมึงนี่จะมีหวอดคือกันนะครับ
ข้างกันเลยบ่
อุ้ย
เอาเลยเอาเลย หวอดแตกแล้ว
หวอดปลากิมนะครับพี่น้อง
<laughs> ใช้ทุกตัวนะ อันนี้หวอดปลากิมโอ้ย เอาครับถือว่า
ปลากิมกับปลากัดมันสลับหวอดกันหรือเปล่าครับ
ถือว่ายังได้แต้มสวยบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน ชี้ชี้เดี๋ยวมองนึงชี้บอดนึงนี่ สอดนี่ก่อนนี่เห็นบ่นี่
เอ้ย
บอดแดงบอดแดง อ่าดักไปดักไปก่อนดักไปก่อนเดี๋ยวเบิ้งบอดนี่ก่อน เจอตัวครับ อื
หวอดจิตแตงบ่
ม เจอแล้ววะบอดที่งามอยู่วะ นี่บอกใครบ่ เดี๋ยวเบิ้งบอดนี่ก่อน ครับ สอนเราบ่
ยังครับ
อ้าวมีมงมีมงออกกันบ่
เว้ยกระปู
โอ้ยตกใจเบิด <laughs> บอดกระปู
มันหนีบมือ
ครับเจอวอดปูครับ โอ้คือไม้บ่ครับ
ปลากัดมันอาจจะมาอยู่ในนี่ก็ได้นะครับ
มองหกๆกันบ่ครับ
นั่นครับ
โอ้เป็นมองสังเกตที่ดีครับ ทันทีไปยังมองหกนะครับจะมีปลากัด กับมองที่มันเป็นคล้ายๆร่องน้ำเนาะ
ครับ
ร่องน้ำที่มองเป็นปลามองนอนปลา
ระดับผมดอกตำนานนะครับ
เออ นะครับบรรยากาศนะครับ
เดอะ
เอา
ชีเบ็ด
หมายนี่เฮาสิได้บ่นะครับพันทีลือนะครับเดี๋ยวฝากติดตาม อี พี ต่อไปเลยครับสำหรับวันนี้ อี พี นี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับ